สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิมารีวิวผักแป้นหรือผักกุยช่าย เป็นผักที่ธรรมดาแต่รายได้บ่ธรรมดาเด้อจ้าพี่น้อง ซึ่งยายมองปลูกเขานี่คือบ่ได้ใส่อิหยังหลายจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตอนปลูกบ่ได้ปรับสภาพดินนำ หลังจากที่เป็นดินถมที่ใหม่ๆเนาะ ยายมองก็เอาพันธุ์ต้นพันธุ์มาปลูกเลย ผักแป้นของยายมองนี่สิปลูกจากต้นพันธุ์เด้อจ้ะ บ่ได้ปลูกจากเมล็ด พอยายมองปลูกปั๊บ ยายมองก็รดเขาด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักจุลินทรีย์ซาวข้าวเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนแหน่เล็กน้อย แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวแห้งเล็กน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า ยายมองปลูกได้สี่เดือนนี่ยายมองตัดขายไปแล้วสองรอบเนาะจ้ะพี่น้อง หนานน้อยๆที่เห็นอยู่นี่คือทำเงินได้ประมาณร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้ะ บ้านของยายมองก็สิขายถูกเนาะ แต่ว่าเขาสิใหญ่เร็ว เขาสิขายกิโลละสามสิบห้า สามโลร้อยจ้ะพี่น้อง นี่ก็ได้เวลาขายอีกรอบหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ยายมองปลูกสี่เดือนนี่ยายมองตัดขายได้สองรอบแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ก็ใกล้สิได้ขายอีกแล้ว เป็นผักที่ลูกค้าต้องการหลาย แล้วก็ใหญ่บ่ทันลูกค้าเนาะจ้ะ นั่นจ้ะพี่น้อง เอ้ย ยายมองสิท่าอีกจักเดือนหนึ่งยายมองสิบ่ตัดเร็วจ้ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ต้นเขาใหญ่เขาอวบ เขาก็สิสั่งได้หนักเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้จ้ะพี่น้อง เดือนนี้ยายมองบ่ทันได้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่เลยจ้ะ เดี๋ยวยายมองสิพาไปเบิ่งอีกหนานหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องข้างๆกัน แต่ละหนานนี่ก็สิตกประมาณร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปลูกง่ายโตไวรายได้ดี ลูกค้าต้องการหลายจ้ะพี่น้อง ใหญ่บ่ทันลูกค้าว่าซั่น ลูกค้าของยายมองก็สิมีลูกค้าผัดไทย กับลูกค้าเฮ็ดขนมกุยช่ายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แต่ละหนานกะความงามก็สิต่างกัน แล้วแต่ดินเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหนานหนึ่งจ้ะพี่น้อง ถ้ายายมองขยันเนาะ ถ้ายายมองขยันน่ะ เอาน้ำหมักจุลินทรีย์มาใส่เนาะ เขาสิงามคักเลยจ้ะพี่น้อง นี่นานที่สามจ้ะพี่น้อง นานที่สามก็สิอยู่ใกล้ต้นกล้วยก็สิงำต้นกล้วยสิงำผักโหระพาผักกะเพรายายมองก็ถอนออกทยอยถอนออกเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขามาเกิดเต็มนานนี่เนาะ เกิดเต็มกลายเป็นหนานใบกะเพราไปเลยยายมองก็เลยถอนออกจ้ะพี่น้อง หนานนี่ก็สิใหญ่ซ่ากว่าแหน่จักหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ในห่มเนาะ นี่จ้ะพี่น้องผักธรรมดาแต่รายได้ไม่ธรรมดา ลูกค้าต้องการเยอะ ปลูกง่ายโตไว แค่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง